สวัสดีครับ ท่านผู้ชมทุกๆท่าน วันนี้มีแนะนำแปลงเขตอำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่นะครับ แปลงใหญ่ห้าไร่สามงานนะครับ ตรงนี้เป็นทางเข้านะครับ เป็นร้านอาหารด้วยนะฮะ แล้วก็มีบริการบ่อตกปลาด้วยนะครับ บรรยากาศร่มรื่นนะฮะ เนื้อที่ห้าไร่สามงาน รูปแปลงสวยครับ แปลงนี้นะครับ ถนนเข้ามาจากถนนใหญ่ก็กว้างประมาณ หก เมตรนะครับ ฝั่งนี้ก็คือทางด้านทิศตะวันตกของแปลงนะครับ ทางเข้าแปลงก็เข้าทางทิศตะวันตกนะครับ อันนี้ก็เลียบมาทางด้านทิศตะวันตกของแปลง ลักษณะเป็นบ่อปลานะครับ มีหลายบ่อนะครับ ประมาณสี่บ่อนะฮะ บ่อตกปลา แล้วก็มีซุ้มรอบๆบ่อปลานะฮะ แต่ละซุ้มก็มีโต๊ะทานอาหารด้วยนะครับ อันนี้ก็คือเป็นโรงทานอาหารใหญ่นะครับ ส่วนข้างหลังโรงทานอาหารนี่ก็เป็นห้องครัวห้องน้ำนะครับ ช่วงนี้ก็ได้ปิดทำการนะครับ เพราะเป็นช่วงโควิดระบาดนะนะครับ ตรงโน้นนะฮะทางขวามือนะครับ เป็นโรงครัวนะครับ ฝั่งนี้ก็เป็นฝั่งทางทางด้านทิศใต้ของแปลงนะครับส่วนบ่อบ่อปลานี่นะครับ กว้างประมาณ ยี่สิบ เมตรนะฮะ ยาวก็ประมาณ สี่สิบ เมตรนะครับ บ่อใหญ่นี่มีประมาณ สี่ บ่อนะครับ แล้วยังมีบ่อเล็กอีก สาม บ่อนะฮะ บ่อเล็กนี่เป็นขอบปูนนะครับสถานที่ใกล้เคียงก็ใกล้ถนนวงแหวนรอบสามประมาณ สี่ กิโลนะครับ มีโชคพลาซ่า สิบเอ็ด กิโล แล้วก็เซ็นทรัลเฟส สิบสาม กิโลนะครับ บรรยากาศรีสอร์ทร่มรื่นนะครับ ทุกบ่อก็จะมีซุ้มๆอยู่นะฮะ ทุกทุกบ่อนะฮะจะมีซุ้มให้ตกปลาแล้วก็นั่งทานอาหารนะครับ สบายๆนะครับ มีโฮมสเตย์อีกสองหลังนะครับ ห้องน้ำห้องครัวในตัวนะครับ แล้วก็ ยังมีบ่อพัก อนุบาลปลานะครับ อีกสองสามบ่อนะครับ อยู่ใกล้ๆกับโฮมสเตย์นะฮะ ส่วนโฮมสเตย์นี่ก็ มีที่จอดรถอยู่สองคันนะครับ ประมาณสองคัน มีบ้านหนึ่งหลังนะครับ นี่นะฮะ อันนี้คือเป็นบ้านหลังใหญ่นะครับ ขนาดก็ประมาณสามห้องนอนสี่ห้องน้ำหนึ่งครัวนะฮะ แล้วก็มีห้องรับแขกนะครับ ต้องขออภัยท่านผู้ชมด้วยนะที่ไม่ได้เข้าไปถ่าย ภายในตัวบ้านนะครับ เนื้อที่ห้าไร่สามงานนะครับ เอกสารก็เป็นโฉนดคุดแดงนะครับ ตรงนี้เป็นโฮมสเตย์นะฮะ พร้อมที่จอดรถนะครับ โฮมสเตย์สองห้องนะครับ มีครัวแล้วก็ มีห้องน้ำในตัวนะครับ เป็นโฉนดคุดแดงนะครับ นี่ภายในห้องโฮมสเตย์นะครับ ราคาก็ตั้งขายอยู่ที่ สิบแปดล้านห้าแสนบาทนะครับ หาก ผู้ชมท่านใดสนใจนะครับ ก็มาคุยราคากับเจ้าของได้เลยนะครับ เพราะแปลงนี้ เนื้อที่ก็ค่อนข้างเยอะนะครับ ห้าไร่สามงานกว่านะครับ ทางเข้า จากแปลงนี้ไปเมืองนี้ก็ไปได้หลายทางนะครับ ที่ใกล้ๆก็ เข้าทาง ถนนเลียบแม่น้ำปิงนะครับ ไม่ไกลจากตลาดปะคอยใต้นะครับ จากถนนวงแหวนรอบสามเพียงสี่กิโลเมตรเองนะครับ รูปแปลงก็สวยนะฮะ แปลงนี้หน้ากว้างประมาณหกสิบห้าเมตรนะครับ ฝั่งซ้ายมือก็สี่สิบ หนึ่งร้อยสี่สิบสองเมตรนะครับ ฝั่งขวามือหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดเมตรนะฮะ ด้านหลังก็กว้างประมาณหกสิบเจ็ดเมตรนะครับ หากท่านใดสนใจก็ทักมาได้นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ <laughs>